โอเคครับ มาข้อ 62 นะครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเนอะที่เราก็มาเอาโจทย์แนวที่เป็นเกี่ยวกับกาวานอมิเตอร์มานะครับ เพราะเราเล่ากันไปแล้วนะใน 2 ข้อก่อนหน้าใช่ไหมครับ แบบฝึกหัด2ข้อก่อนหน้าคือ เราจริงๆกาวานอมิเตอร์จริง ๆ แล้วหน้าที่มันคือการวัดกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าโอเคอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเอามาดัดแปลงให้เอามาใช้เป็นลักษณะ ใช้ในการเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับเดี๋ยวมาอ่านโจทย์พร้อมกันอีกทีหนึ่งนะฮะกาลวานอมิเตอร์นะครับมีความต้านทาน 25 โอห์มนะครับ เมื่อมีกระแสผ่าน 1 มิลลิแอมแปร์นะครับ จะเบนเข็มไปได้ 1 ช่องสเกลนะครับ ถ้าต้องการนำไปใช้เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับที่วัดความต่างศักย์ได้ 1 โวลต์นะครับต่อ 1 ช่องสเกล จะต้องมีความต้านทานกี่โอห์มมาต่อนะครับและต่อในลักษณะใด อันดับที่1นะครับ อันนี้เราพูดกันแล้วว่า ถ้าเราต้องการเอากาลวานอมิเตอร์ไปวัดเป็นโวลต์มิเตอร์ไปใช้เป็นโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมครับ 1 ก็คือ เราจะต้องเอาตัวต้านทานมาต่อเป็นแบบอนุกรมโอเคไหมอันนี้อันดับที่1นะครับ แล้วข้อสังเกตคือถ้าเกิดอยากได้วัดโวลต์มิเตอร์เราอยากได้เอาไปใช้เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับโวลต์มิเตอร์เนี่ยเวลาเราวัดมัน ก็จะสามารถหาได้จาก V ได้กับ IR ใช่ไหม เนื่องจากว่ากัลวานอมิเตอร์อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ดูกันนะกัลวานอมิเตอร์เนี่ยกระแสเนี่ยมีค่าจำกัด เพราะว่ากัลวานอมิเตอร์รับกระแสได้จำกัดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันมาวัด V ให้ได้มากขึ้น แต่กระแสมันจำกัด ตัวนี้จำกัดนะครับตัว I จำกัด แต่ V อยากให้ V ได้เยอะขึ้น สิ่งที่เราทำได้คือทำไงครับทำไงก็ได้ให้ R เยอะขึ้นถูกปะซึ่งการต่อเอาตัวต้านทานมาต่อเพื่อให้ความต้านทานมันสูงขึ้น ต้องต่อแบบไหนครับ <laughs> เห็นไหมมันจะย้อนกลับมาว่าก็ต้องต่อแบบอนุกรมดิถูกปะเมื่อต่อแบบอนุกรม R รวมก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมครับเพราะจากการรวมที่เราเรียนกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย R รวมแบบอนุกรมก็คือจะเอามาบวกกันได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมาต่อขนานกันค่ามันจะน้อยลงเสมอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย1นะครับแล้วอีกอันนึงคือถ้าอยากได้โวลต์มิเราไปวัดโวลต์เยอะๆนะครับ R ก็เป็นไงครับก็ต้องมาก เพราะฉะนั้นถ้าให้เดาสมมติข้อนี้นะครับ แบบไม่มีเวลาแล้วจริงๆอ่ะต้องทำแล้วต้องสอบต้องแบบวิอ่านโจทย์แล้วแบบไม่มีเวลาคำนวณแล้ว น้องคิดว่าน้องจะเดา1หรือเดา2นี่ฮะ ไม่รู้แหละ1อ่ะอนุกรมแน่ๆเพราะเรารู้ว่าอันเนี้ยกัลวานอมาต่อโวลต์มิเตอร์ ขนานห้ามต่อเป็นอันขาดไม่ควรต่อแบบขนานชัวร์แล้วถามว่าเฮ้ยมี25กับ975ถ้าจะเดาผมว่า2มีโอกาสที่จะนั่นกว่านะครับแล้วถ้าแอบดูเฉลยก็จริงนะครับข้อ2ถูกนะ <laughs> คือเราต้องเอา R มาต่อเยอะทีนี้เราย้อนกลับมาดูว่าเราทำมาคำนวณทำยังไงกันดี นะครับเอาวาดรูปก่อนละกันนะคือเราบอกว่าเรามีกัลวานอมิเตอร์ใช่ไหมนะครับมีกัลวานอมิเตอร์นะครับที่มีความต้านทานภายในตรงนี้นะครับคือ25 โอห์มใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าถ้ามีกระแสผ่านไป1มิลลิแอมแปร์โอเคถ้าเรามีกระแสไหลผ่านตรงนี้นะครับเท่ากับ1มิลลิแอมแปร์นะครับ มันจะเบนเข็มไปได้ 1 ช่องโอเคจริงๆมันจะเป็นยังไงก็ว่าไปผมว่าวัดเป็น 1 ช่องเพราะว่าตัวนี้เขาเทียบเป็น 1 ช่องสเกลหมดผมไม่พูดแล้วกันนะ งั้นแสดงว่าไอ้1ช่องสเกลที่ว่าตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเอาจริงๆเลยอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะ โวลต์ที่ตกคร่อมตัว G ตัวนี้ที่เราสมมติเราบอกว่าเราจะเอากาลวานอมิเตอร์ตัวนี้ไปวัดความต่างเป็นความต่างศักย์เป็นโวลต์มิเตอร์แทนเนี่ยมันถามว่า โวลต์จริงๆที่มันเกิดขึ้นที่ตกคร่อมตัวกาลวานอมิเตอร์คือเท่าไหร่ก็คำนวณได้นะ V เท่ากับ IR ใช่ไหม I เท่าไหร่ครับ1มิลลิแอมแปร์คือ10กำลังลบ3ใช่ไหม R ก็คือ25แปลว่าจริงๆเนี่ยความต่างศักย์ที่ตกคร่อมจริงๆมันแค่เท่าไหร่ครับ ก็คือ25คูณ10กำลังลบ3ก็คือมิลลิใช่ไหมก็คือ25มิลลิโวลต์เท่านั้นเองหรือ 0.025 โวลต์ใช่ไหมครับ ที่ผมกำลังจะพูดตรงนี้คือหมายความว่าณความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิด มันเอาไปถูกไปใช้เป็นวัดเป็นโวลต์มิเตอร์เนี่ย ตัวนี้1ช่องสเกลจะมีความสามารถวัดได้แค่ 0.025 นี่คือเหตุผลถูกไหมแต่เขาบอกว่าเขาอยากได้ให้1ช่องสเกลเนี่ยกระดิกไป1สเกลเหมือนกันเลยแต่ว่ามีความหมายเป็น1โวลต์อะทำได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องต่อ R เข้ามาใช่ไหมต่อ R อนุกรมตัวนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาซึ่ง R ตัวนี้เรามีชื่อเรียกใช่ไหมเราทวน1ทีก็ได้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ multiplier ใช่ไหมครับก็คือเป็น ตัวทำให้ความต้านทานระบบตรงนี้มันเยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดเรามองพิจารณาว่าตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่โอเคกาลวานอมิเตอร์ที่ดัดแปลงแล้วเนี่ยก็จะทำให้ความต้านทานภายในตรงนี้ใช่ไหมครับ R ตัวนี้ก็จะ R รวมตรงนี้ก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็คือเป็น RG บวกกับ R ตัวข้างนอกที่เรียกว่า R multiplier เข้ามานะครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับยังไงยังไงกระแสตัวนี้ก็ limit อยู่ที่1มิลลิแอมแปร์ใช่ไหมเพราะถ้ากระแสเกินนี้เมื่อไหร่กาลวานอมิเตอร์พัง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องกำหนดให้ว่ากระแสที่มันไหลมามากที่สุดที่มันยังไปไม่ได้ก็คือ1มิลลิแอมแปร์เหมือนเดิมนะครับแต่ทำไมครับแต่เราต้องการอะไรครับเราต้องการความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตรงนี้ให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะได้ในท้ายที่สุดนะครับ กล่องนี้เนี่ยมันก็จะวัดได้เป็น1โวลต์นะครับแทนที่จะเป็น 0.025 นะครับก็เลยเป็นที่มาครับว่าวิธีการคำนวณนี้ก็ทำไงครับเนื่องจาก I เราทราบ V เรารู้นะครับ RG เราทราบแล้วก็หา RM ได้ธรรมดาเลยใช่ไหมครับก็จากอะไรครับ V เท่ากับ IR ปกตินั่นแหละถูกไหมโดยที่ V เงี้ยเรากำหนดแล้วว่าอยากได้ไปวัด1โวลต์ใช่ไหมครับ I เท่าไหร่ครับ I ก็คือ1มิลลิแอมแปร์นี่แหละเหมือนเดิมเพราะว่ามันคือค่าสุดๆแล้วที่กาลวานอมิเตอร์จะรับได้ถูกไหมส่วน R นี้ก็เป็นอะไรครับก็จะเป็นผลระหว่างเอาของกาลวานอมิเตอร์เองนะครับกับ R ที่เอามาต่อเพิ่มขึ้นมาซึ่งมาต่ออนุกรมกันก็เอามาบวกกันได้เลยแบบนี้เห็นไหมฮะ โอเคไหมครับตรงนี้ผมย้ายข้างเข้าไปนะครับ10กำลังลบ3ย้ายลงไปหารกระโดดขึ้นมาข้างบนกลายเป็น10กำลัง3ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น10กำลัง3เท่ากับ r บวก25 1ใช่ไหมซึ่ง10กำลัง3ก็คือ1,000ใช่ไหมครับ1,000เท่ากับ r บวก25เป็นไงครับ r ก็ตอบ975โอห์มเห็นไหมเป๊ะเลยนะครับจากที่คาดการไว้นะครับก็ตอบข้อ 2 นะครับ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งบทประยุกต์นะครับ ที่เอากัลวานอมิเตอร์ไปใช้ในรูปแบบอื่นๆนะครับ ที่โอเคก็ซึ่งในปัจจุบันผมรู้สึกว่า กัลวานอมิเตอร์ไม่ค่อยเห็นเอามาออกเท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ผมว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่ดีนะ คือก็ควรจะรู้ไว้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เอามาใช้ในไฟฟ้ากระแสตรง มันอาจจะเอามาออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เก่าเกินไปที่มันจะไม่เอามาออกนะครับงั้นก็รู้ไว้จะบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่าก็ไม่เชิงนะ แต่ว่าผมว่าบทประยุกต์นี้มีความสำคัญและก็น่าสนใจดีนะครับ ถึงความเข้าใจนะครับของการเอามาประยุกต์ใช้กันว่า ในวันหนึ่งโอเค ถ้าเกิดเราอยากได้วัดกระแสให้ได้มากขึ้นเราก็ไปต่อ shunt ใช่ไหมอันในกรณีนั้นก็จะเป็นการต่อ shunt เอาไปขนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันใช้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวงจรพอสมควรเนาะโอเคนะครับ ข้อนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกัลวานอมิเตอร์ในข้อ 62 นะครับ